สำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ วันนี้สิพาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมากิน ลาบเนื้อก้อยเนื้อขมๆ แข็งๆ พี่น้องจ้า เบิ่งเอาผักเต็มตาได้จ้าพี่น้อง ลาบแข็งๆ ได้จ้าพี่น้องจ้า ลาบเหนียว ลาบเหนียว ลาบขม บ่ได้ใส่เลือดจ้าพี่น้อง ก็สิมีอันน้ำต้มซดนำพี่น้องจ้า น้ำต้มขมๆ อำลำคือกันจ้าพี่น้อง ผักก็สิมีหมากแตงพี่น้องจ้า มีแตงกวา มีลูกโดด หมากพริกนำพี่น้อง ผักหอม สะระแหน่ ต้นหอม ถั่วฝักยาว กะหล่ำค่ะพี่น้อง มา มา ข้าวเหนียวพี่น้องจ้า เฮ็ดเองทำเองเบิดซุสิ่งซุอย่างเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย ห่างหายไปตั้งหลายมื้อพี่น้องเอ้ย จักเป็นหยัง ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป มันงานหลายหลายพี่น้อง บ่ว่างเลยจ้า คำแรกแหกหมานพี่น้องจ้า คำบักใหญ่ตาสวดไปเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ขมอำลำ อันลูกโดดมันก็นะ เป็นตาสิเผ็ดเลยพี่น้อง เผ็ด เห็นมาเขียวๆ มันสิเผ็ดดีเด้อพี่น้องจ้า มีตับนำพี่น้อง มีตับ มีผ้าขี้ริ้วอะ มีคันแทนานะพี่น้องจ้า เครื่องใน ใส่กระเทียมนำพี่น้องจ้า ต้มกะสิอูจุพี่น้องจ้า บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ มันสิเป็นแบบว่าเศษติดมันก็เลยเอามาต้ม ใส่เลือดนำพี่น้อง ใส่ดีลงจักหน่อย แซ่บ ลูกโดดหลายแฮง เอามาโชว์พี่โชว์น้อง ออนซอนมันพี่น้อง ต้นผักชี ออนซอนลูกโดด ขาวๆอวบๆ แต่กะเผ็ดเด้อพี่น้องจ้า อือหือ มาเด้อพี่น้องจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า ช่วงนี้เฮ็ดคลิปบ่สม่ำเสมอเด้อพี่น้อง ผู้ใดติดตามก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ สิพยายามหาเวลาพี่น้อง ช่วงนี้ยุ่งหลายเนาะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าเนาะพี่น้องจ้า เนื้อครึ่งโลพี่น้อง คำบักใหญ่เลยพี่น้องจ้า มันจั่งแซ่บ นานๆ กินทีหนึ่งแซ่บพี่น้อง บ่ได้กินบ่อยดอกเนื้อดิบนะพี่น้องจ้า สดน้ำ ขมอำลำ ก่อนอื่นก็ค่ะ ขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบเด้อพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ผู้เพิ่นบ่กินเนื้อก็มีเนาะพี่น้อง เผ็ดเนาะ ขมอ่ำล่ำแซ่บคักพี่น้องจ้า แข็งค่ะพี่น้องจ้า ลูกโดดเฮ็ดนะพี่น้อง เผ็ด จึงเป็นคนที่กินข้าวแซ่บอยู่พี่น้องจ้า แต่กินบ่ได้หลายอ่ะ กินแซ่บแต่กินบ่ได้หลาย กินน้อยๆ แล้วก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง คันทนา คันทนาหนาๆ พี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะพี่น้องจ๋า วันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ วันแห่งความฮักพี่น้อง ผู้ใดกำลังมีความฮักอยู่ก็ขอให้สมหวังเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วก็ขอให้ฮักกันตลอดไปพี่น้อง ให้ฮักกันนานๆ จนเฒ่าจนแก่พุ้นไปนำกันพุ้นพี่น้อง ผู้ใดได้ดอกกุหลาบก็ดีใจนำเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดบ่ได้ดอกกุหลาบก็อย่าสิน้อยใจเด้อพี่น้อง ขอให้มีคนฮักที่ดี ขอแค่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เบิ่งหมากพริกลูกนี่ คือเป็นตาอันนั้นแท้ เบิ่งจะกัดอีกสักบาดเบิ่งกันนะ คู่ฮักที่ดีก็คือคู่ฮักที่ซื่อสัตย์ต่อกันน่ะดีที่สุดแล้วพี่น้อง ถ้าบ่ซื่อสัตย์มันก็จะอยู่ร่วมกันลำบากเนาะพี่น้องจ๋า ทั้งผ้าขี้ริ้วทั้งคันไทนาพี่น้อง คันไทนาตอนใหญ่ๆ กระเทียม ซดตับบานพี่น้องจ้า เอาเลยเนาะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไปคั่วกินพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า คลิปลาบเนื้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า คลิปนี้ก็สิขอจากลาลาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เขยไทยสะไภ้ลาวนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันเบิดสุผู้สุคนจ้า ไปแล้วจ้า สำบายดี สวัสดีจ้า